บางคนถามผมว่าทำไมต้องมุดรกขนาดนี้ คือผมจะมุดเฉพาะที่ว่าผมจับจุดได้ครับผมไม่ได้มุดทั่วป่าเลยนะ เป็นลมตายครับผม ครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชมวันที่ 20 ครับผม วันนี้ออกแบบ เที่ยงกว่าเลยไปทำธุระครับผม พาแฟนไปทำบัตรประชาชนกับลูก ขี่มาเห็นผึ้งลงดอกตุ้มหูเต็มเลย ลงเยอะครับผม มีทั้งผึ้งทั้งมิ้มทั้งต่อ รอลุ้นกันครับผม ไปไหนหมดแล้วไม่รู้ ผึ้งซุ่มต่ำต้องตามตัวครับผม ช่วงนี้ผึ้งลงต่ำ หลบลมครับ หลบลมหนาว ลุ้นกันครับผมผู้ชมจะเจอไม่เจอ ช่วงนี้ดอกหญ้าบานทุกหญ้าครับผม บางรังกินดอกสาบกา บางรังกินดอกตุ้มหู แล้วแต่ครับผม โอเคครับ รอลุ้นกันจะเล็กจะใหญ่จะใหม่จะเก่า ขอบคุณครับ ค่อนข้างเปรียวเลย นะครับเสียงบินผ่านไปผ่านมา เพราะว่าทุ่งมันใหญ่มากทุ่งดอกตุ้มหูตรงนี้ ข้างในกินเต็มเลยครับผม โอเคครับ นี่ครับผม ครับ กินจนถึงเย็นแล้วครับดอกตุ้มหู ครับ แต่พอเห็นทิศทางบินแล้ว ทิศทางบินไปแล้วครับผม เป็นสายเลย 2-3 ตัวบินมาบินไป 2-3 ตัว นั่นครับไปอีกแล้ว ประมาณพุ่มนี้โอเคครับผมเดี๋ยวลุยเข้าไปดู ครับสวัสดีครับผมผู้ชม โอ้โหตามตั้งนานบุกป่าโลกมา อยู่แทบติดดินเลยครับผม อยู่ติดดินเลยครับ รังไม่ค่อยโต แต่แก๊งมอไซค์แล้วครับผม โอ้โหตามตั้งนาน ดูป่าครับผมป่าอ้อย ดูทางครับผม บุก สุดยอด เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับผม ดูทางผมบุก หญ้าอย่างรกเลยครับผมบอกให้ โอ้โหอยู่ กิ่งกระถินล้มครับผม แทบติดดินเลย นี่ครับผม กิ่งกระถินที่เขาตัด ติดดินเลยครับ บินขึ้นบินลงอยู่ โอ้โหถึงว่าหายากรกครับผม โอเคขออนุญาตทำครบใบอ้อยนี่แหละ เดี๋ยวทำครบก่อนครับผม ใช้ใบอ้อยนี่แหละ โอเคครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกัน โอ้ยตามตั้งนานรอนิดเดียว นี่ครับผมบินขึ้นบินลงอยู่ บางคนถามผมว่าทำไมต้องมุด รกขนาดนี้ คือผมจะมุดเฉพาะที่ว่าผมจับจุดได้ครับผมไม่ได้มุดทั่วป่าเลยนะ เป็นลมตายครับผม ผมจับจุดได้ว่าเขาบินมานี่ แล้วก็ให้สังเกตตัวบินขึ้นบินลง ช่วงที่ผึ้งกำลังออกหากินน่ะสังเกตง่ายครับผมยิ่งออกหากินเยอะสังเกตง่าย แต่ถ้าผึ้งหยุดออกหากินเมื่อไหร่ก็ เรียบร้อยครับผม มุดยังไงก็ไม่เจอหรอก ถ้าอยู่อย่างนี้ โอเคครับผมเนี่ยมาอีกละ โอเคครับเดี๋ยวทำครบก่อนครับผมคือไม่ได้สอนนะครับผมคือมีคนถามมาครับผม ว่าทำไมต้องมุดป่ารกไม่กลัวโน่นกลัวนี่เหรอคือผมมุดก็จริงครับผมแต่ว่าผมไม่ได้มุดแบบทั่วป่า ผมจะมุดเฉพาะตรงที่ผมจับจุดได้ครับผม มุดเข้าไปดู ให้สังเกตดูว่าผึ้งบินขึ้นบินลง โอเคครับผม ไปครับ ครับผม ครบเสร็จแล้วครับ ใบอ้อยนี่แหละ พันด้วยหญ้า ต่ำๆไม่ยากครับผม เดี๋ยวจุดครบครับผม จุดครบเข้าเลย ผึ้งเริ่มหย่อนแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวอนุญาตจุดครบครับผมระวังใบอ้อยแห้งด้วยนะครับผม การอยู่ในป่าอ้อยให้ระวังเพราะลมแรงช่วงนี้ เข้าครับผม นี่ครับ โอ้ โอ้สวยเลยครับผมผู้ชม หัวน้ำ รังเล็กๆจิ๋วแต่แจ๋วครับผม ยังไม่เต็มดี พอได้ครับ ขอน้ำครับผม สวยเลยเดี๋ยวตั้งกล้องครับ เดี๋ยวตั้งกล้องครับผม โอเคครับผมครับ ครบดอกแล้วผมจะเก็บครบครับผม เริ่มเล่นแล้ว โอเคครับ ถึงครับผม ขอตัวไปย่างครับผม ยังไม่โต เดี๋ยวใหม่ครับ เกสรดอกส้มหู ตามตั้งนานแกนี่เอ้ย ขออนุญาต นะครับ ปล่อยไว้ก็ไม่อยู่ครับผม พึ่งหน้านี้ปล่อยไว้ไม่อยู่ครับ โอ้มีน้ำติดไปด้วยครับผม ใส่น้ำมั่วครับ โอ้พอได้สะสมไปครับผม ช่วงนี้น้ำดีครับผมเล็กใหญ่เก็บหมดครับผม สองรังครับ เอาเกสรออกก่อนครับผม เกสรเยอะมากเลย เกสรครับ ขอตัวอ่อนนะครับผมเอาไปย่าง โอเค ครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับขอบคุณครับ ไปครับผมแถวติดดิน